แข็งมากเลยเป็นไม้ของ ปีที่แล้วนะครับ
สุดยอดไปเลยท่านผู้ชม 3 สัปดาห์กับ 8 วัน
ครับสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็จะมานำเอากากมะพร้าว มา ตอนลิ้นจี่นะครับผม ก็กากมะพร้าวนี่ต้องเอาแช่น้ำสัก 3 ชั่วโมงจนมันอ่อน แล้วเราค่อยมาทุบนะครับผมทุบให้ ขี้ข้างในที่มันเป็นผงเป็นผงนี้ออกนะครับผม ก็ถ้าเราไม่ใช้แบบนี้ก็มี ขายแถวร้านที่เขาทำมาเป็นถุงเขาบดมานะครับผมอันนั้น ก็ดีอยู่นะครับผมแต่ผมก็ใช้อันนี้นี่มันยาว เวลาเราตอนแล้ว รากมันก็จะได้ยาวนะครับผม ก็ประมาณคืบหนึ่งนะครับ ถ้ารากมันยาวมันก็จะดีกว่านะครับผม ก็ส่วนอุปกรณ์ที่ นำไปใช้ก็มี ครีมแล้วก็มีด แล้วก็พยายามล้างมีดให้สะอาดล้างมือให้สะอาดอย่าให้ มีน้ำมันนะครับผม ถ้ามีน้ำมันมันก็จะ ไม่ดีนะครับผมมันก็จะไม่ออกนะครับผม ส่วนต้นนี้ก็ต้นเศรษฐีวินสันนะครับต้นนี้ก็ แก้วสารพัดนึกนะครับต้นนี้ก็จะเป็นต้นเงินนะครับผมอันนี้ก็ ต้นพญานาคราชนะครับผม มันยังไม่โตนะครับ มันก็เริ่มแตกหน่อแล้วนะครับผม ยังไงเราก็ไป เอากากมะพร้าวนี้แช่น้ำกันเลยนะครับผม ยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาทุบกันนะครับ ตอนนี้ก็ครบ3 ชั่วโมงแล้วนะครับผม ผมก็จะเอาออกมา ทุบนะครับมันอ่อนแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ ทุบเสร็จนะครับผมว่าผมจะ ตอนยังไง ห่อยังไงนะครับผมยังไงก็ไป เจอกันที่สวนนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็มาถึงสวนแล้วนะครับผม ส่วนอุปกรณ์ที่ ผมนำมาก็จะมี ถุงมีดครีมนะครับผม แล้วก็ กากมะพร้าวนะครับ กากมะพร้าวนี่ผมก็จะเอา ถูกับดินก่อนนะครับผม สำหรับวิธีของผมนะครับผม แบบนี้นะครับ เราก็มา บั้งกิ่งลิ้นจี่กันนะครับก็เวลาเราบั้งห่าง ประมาณ3 นิ้วนะครับผม ก็ ขออภัยท่านผู้ชมนะครับผมดู มันไม่ค่อยชัดนะเพราะว่าผมทำ คนเดียวนะครับไม่มีตัวช่วยนะครับผม ยังไงเราก็มา บั้งไอ้ตัวนี้กันก่อนนะครับผม จากนั้นเราก็เอา ครีมนะครับผม บีบให้หนังมันออกนะครับ แล้วก็มา ขูดๆมันแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับผมดูใกล้ๆนะครับผม นี่นะครับ ต้องให้มัน ทั่วหมดนะท่านผู้ชม แต่ข้างบนนี้ให้มัน ไม่ต้องยาวถึงข้างบนมากก็ได้นะครับ แต่เอาข้างล่างมัน ยาวๆนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวรากมันก็จะได้ ออกมายาวมากเลยนะครับ แบบนี้นะครับท่านผู้ชม ต้องบีบแน่นๆนะครับ ถุงลื่น ต้องให้มันแน่นๆนะครับ มัดข้างล่างไกลๆหน่อยมัน รากมันจะได้ยาวลงมาถึงข้างล่างนะครับผม แบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยว3 สัปดาห์กับ 4-5 วันเราค่อยมาดูนะครับผม ว่ารากมัน ออกหรือยังนะครับผม สุดยอดไปเลยท่านผู้ชม3 สัปดาห์กับ8 วัน ตอนกิ่ง แบบบ้านๆนะครับผม แบบภูมิปัญญาชาวบ้าน นะครับผมก็ ถือว่า โอเคอยู่นะครับผมประสบความสำเร็จอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านบนนะครับว่า มันยาวหรือยังนะครับผม ด้านบนยัง ไม่ยาวนะครับผู้ชมยังปลูกไม่ได้นะครับ มันยังออกมาไม่เยอะเลยนะครับ ด้านบนนี้ก็ยัง ไม่ออกเลยนะครับผมยัง ปลูกยังไม่ได้นะครับ ต้องรอให้รากมันเยอะกว่านี้ยาวกว่านี้นะครับผม ก็ถือว่า ดีมากนะครับผมฝีมือนะครับผมฝีมือในการ ตอนกิ่งนะครับ ตอนนี้ก็ เที่ยงแล้วนะครับผมก็จะไป ตัดไม้ข้าวหลามกลับบ้านไป เผากินกันนะครับผม ยังไงเรามาดูด้านล่างอีกรอบหนึ่งนะครับ เอาสองกระบอกท่านผู้ชม กระบอกใหญ่ๆเลยนะครับผม สองกระบอก กินได้ทั้งหมู่บ้านเลยนะครับผม
สวัสดีครับตอนนี้ผมก็ถึงบ้านนะท่านผู้ชมเรามาเผาข้าวหลาม แบบโบราณนะครับผมไม่ใส่ กะทิอะไรนะครับผม เพราะว่าไม่มีนะครับ บอกนี้ก็เป็น บอกไม้ข้าวหลามของปีที่แล้วนะครับผมก็ แก่หน่อยนะครับผมเราต้อง แช่นานหน่อยนะครับ ไงเรามากรอกข้าวกันนะครับผม ไม่ต้องใส่เต็มเกินนะครับเดี๋ยวมันจะ อืดขึ้นมาอยู่นะครับผมเราไปแช่น้ำกันก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ เผา ข้าวหลามไว้แล้วนะครับผม คิดว่าเดี๋ยว คงจะสุกนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ เผาสุกแล้วนะผู้ชมเรามา ปอกกันนะครับ โอ้ยร้อน ก็จะให้ท่านผู้ชม ดูใกล้ๆนะครับผม โอ้โหติดเตี้ยหรือว่าติดเยื่อมันดีมากเลยท่านผู้ชม
เดี๋ยวเราก็มาแกะกินกันครับท่านผู้ชม แข็งมากเลย เป็นไม้ของปีที่แล้วนะครับ ผมก็จะกินกับปลานิลนะครับ ได้ตอนกิ่งแล้วก็เก็บข้าวหลามกลับมาเผากินด้วยนะครับผม ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม